ผู้ชาย ชายคนไหนเนี่ยใครเนี่ย อะไรอะพังทลาย อันนี้ใครคะผู้หญิง ไม่ใช่ผู้หญิง ใครอะ สอง คนที่ บุคคลนี้มาดี ถามว่าบุคคลนี้มาดี ไป ราชินี ถ้วย Queen of Cup วันนี้เหรอ น่าจะมาดีอ่ะชีวิตเขาน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะกับชีวิตเขานะ อาจจะเกิดอะไรขึ้นอย่างฉับพลันในชีวิตเขานะไม่รู้นะ เกิดอะไรขึ้นคะ ไม่รู้ใครนะ อ่า ชื่อเสียงดับ ชื่อเสียงดับบลายหาย ชื่อเสียงดับบลายหาย คนนี้เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนมีชื่อเสียง The Star บุคคลที่ Tower เหรอคะ เออ คนที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัว ไม่รู้ใครนะ ทำงานหนักเพื่อแบบครอบครัวแล้ว เอ่อ The Star นี่เหรอคะ ใช่ The Star นี่แหละ เขาเป็น เคยรู้จักไหม โอ้โห The Emperor <laughs> ถามว่าเคยรู้จักไหม The Emperor ขึ้น แล้วหมายความว่าไงเนี่ย Emperor เนี่ย เป็นคนนิ่งเงียบ น่าจะน่าจะรู้จัก อืมทำไมอ่ะชีวิตเป็นอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกระทันหันนะ แล้วอะไรอันนี้คืออะไร Tower นี่คือ ครอบครัว อ๋อครอบครัวพัง อ๋อเคยมีครอบครัวแล้วชีวิตเอ่อชีวิตครอบครัวชีวิตการแต่งงานพังพังพังมาก่อน อ๋อ ชีวิตครอบครัวพัง เพราะ น่าจะ เพราะ หกเหรียญคือ หกเหรียญ การช่วยเหลือความช่วยเหลือ ช่วยเหลือใครอ่ะ โอ้หนีกับผู้ชาย เออเออ ก็ไม่รู้นะ เรื่องเงินมั้ง แล้วก็สุดท้ายก็ ไม่ชัดเจนเรื่องการเงินนี่เหรอชัดเจนไม่ชัดเจน ไม่อยากได้เงินเพิ่มเหรออ่ะหนีไปกับผู้ชายแล้วเรียบร้อย โดนทิ้งโดนเมียหนีไปกับผู้ชาย แล้วก็ ไพ่ใบนี้ยืนยันว่าฟ้าดินเป็นพยานถูกต้องนะครับ เอออะไรผู้หญิงผู้หญิงนี่ไปกับผู้ชาย ก็น่าจะเป็นการเงินมั้งอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินที่ว่า ไม่พอใช้จ่าย ไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยนะหรือแบบ ขอเยอะแต่ ให้น้อยหรือพินิจพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยแบบไปดีกว่าหนีไปกับ อันนี้ก็เชอร์ ไปแล้ว อืม โอ้อะไรของฉันเนี่ย ถือว่าเป็นไพ่เล่าเรื่องแล้วกันเนาะ อืมอันนี้ใครเนี่ย ท่านฤาษี แล้ว ท่านฤาษีกับ ท่านฤาษีคือท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่อ่ะเป็นผู้ชายหล่อล้าเหรอ กลางวัน เออเวลาทำงานดูเป็นแบบ มี passion พอกลางคืนอยู่คนเดียว ชอบแบบ เป็นคนสองบุคลิกเหรอ อันนี้บุคลิกตอนทำงาน ร่าเริงละล้า รักอิสระอันนี้ตอนอยู่คนเดียวปลีกวิเวกเงียบจ่อยแล้วส่องใครไม่รู้ ส่อง ส่องใครคะ สองคนนี้ สอง สองผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงที่ อ่าอะไรนะ ผู้หญิงท่านหนึ่งที่ทำงานกับประมาณว่าสายจิตวิญญาณอะไรอย่างนี้นะ สองคนนี้คนเดียวกัน หนูนิ่งๆอะไรคือหนูนิ่ง ในโบสถ์ อยู่ในโบสถ์หนึ่งสองสามสี่ ในโบสถ์คืออะไรอ่ะ ในโบสถ์ก็ สี่ดาบ คนเดียวกัน ไม่อะคนละคน เจ้าชู้ อันนี้อยู่คนเดียวนะแอบส่องแอบมองนะ ทำงาน อะไรอะไร ผู้ชายนะ อะไรนะดูสิ ผู้หญิง เพียบ ผู้หญิงเยอะมาก เป็นผู้ชายที่แบบ ตัวเลือกเยอะผู้หญิงเข้าหาเยอะ คือชีวิตเขาเหรอ เขาแบบเดี๋ยวแต่ผู้หญิงเข้าหาแล้วแบบ คุยกับคนไหนก็คือได้หมดอ่ะคือ ไม่ไม่รอดอ่ะ นะอืมแต่ ปลอมทั้งนั้น มีแต่ แล้วจะนิ่งทำไมอ่ะนอนนิ่งทำไมพัก พักความสัมพันธ์ ตัวเลือกเยอะเนาะตัวเลือกเยอะเลือกไม่ถูกไม่รู้จะไม่รู้จะทำไง นอนนอนเฉยๆก่อนคือไม่รู้จะเลือกใครเนาะ โอ้โห ง่ายนิดเดียวไม่ต้องเลือกใครนะก็อยู่คนเดียวไปเออ ไม่รู้จะเลือกใคร ได้ไหม อ๋ออยาก อืม อยากอันนี้นะอยากอะไรนะอยากได้คนนี้ ผู้หญิงที่เป็นไม้ เนี่ยอยากได้คนเนี้ย ใครไม่รู้ ใครอะเธอสถินี อยากได้ อยากคุยอยากได้ แต่ก็คือ อืมอยากคุยด้วยอะไรเงี้ยนะแต่ก็ เข้าไม่ถึงเขา นะ ติดกันในลุงตุงนังเข้าไม่ถึงเขา เฮ้ยคนเราเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าศีลไม่เสมอกันก็จบอะเนาะ แต่อยากให้เข้าถึงเขาก็ศีลก็ต้องเสมอกันนะนะของเราเนาะอืม ศีลคือสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะทำให้เราเข้าถึงผู้คนบุคคลที่ นั่นแหละครับผม ถ้าอยาก เขาเรียกว่าอะไรนะศีลก็จะทำให้เราเจอเจอผู้คนที่ ทำให้ชีวิตเรา ดีขึ้น หรือบางทีเราคิดว่า หน้าตาสภาพอย่างเราเป็นไปไม่ได้เราที่จะจะมีสิ่งนี้ใช่ไหม อย่าด้อยค่าตัวเองค่ะ จริง คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คนมีศีล มองเห็นคุณค่ะ อืม คุณจะแบบดูมีอะไรนะมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมดู จะมีอะไรที่แบบ ทำให้เขามองมองเห็นอะเขาเรียกอะไรนะหรืออาจจะเป็นแบบ อ่าเรียกอะไรนะบุญสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหม คือ เขาจะมองเห็นนะ ว่าเออ นั่นแหละ ถ้าคุณไปไหนแล้วมีแต่ผู้คนมองนะอะไรเงี้ยชอบมองอะไรเงี้ย มอง สังเกตนะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีเส้นเขาแบบคือบางคนถ้าคนแบบสวดมนต์ชอบสวดมนต์หรืออะไรเงี้ยเขาจะมองเห็นนะ ชอบสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอะไรใช่ไหม นั่งสมาธิอะไรเงี้ยเขาจะมองเห็นนะคุณแบบมีศีลเนี่ยจะดูแบบ ออร่าจะออกใช่ปะ แต่ถ้าคน ปกติทั่วไปก็จะดูไม่ออก เขาต้องแบบมีพลังงานคล้ายๆกันไงจะมองออกขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะเปิดไมค์ค่ะเปิดต่อค่ะสนุกดีค่ะชอบ